โอ้โหอ้วนขยันจังเลย โอ้ยกินแล้วก็นอน โอ้โห นี่เป็นงานอดิเรกของอ้วนครับ แมวอะไรเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ โอ้ขยันจังเลยอ้วนเอ้ย งานการก็ไม่ทำ กินแล้วก็นอน ความสุขอะไรขนาดนี้อ้วนเอ้ย <laughs> เออ รู้แล้วว่าเองอ่ะ กินแล้วก็นอน กินนอนใช่ไหม แมวอะไรเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ น้องอ้วนน่ารักนะครับ น้องอ้วนสุดหล่อครับ ฉายากินแล้วก็นอนครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม กินแล้วก็นอนใช่ไหมอ้วน อ้วนกินแล้วนอนใช่ไหมลูก เออ เออ อ่ะ อ่ะ เอ้ย น่ารักจังเลยอ้วนเอ้ย เดี๋ยวพ่อซื้อปลาทูมาให้ อุ้ยลืมไปอ้วนไม่ชอบกินปลาทู เดี๋ยวพ่อซื้ออาหารเม็ดมาให้ลูก โอเคนะ โอเคไหมอ้วน เอาอาหารเม็ดนะ หนูไม่กินปลาทูถูกต้อง เดี๋ยวพ่อซื้ออาหารเม็ดมาให้หนู น้องอ้วนสุดหล่อ อ้วน โอ้ย